สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันอีกแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พัดมีวิธีสังเกตคุณฝอค่ะว่าคุณฝอที่เราคุยอยู่นั้นจริงใจกับเราไหม มี 10 ขั้นตอนนะคะ มี 10 วิธีที่จะสังเกตว่าคุณฝอจริงใจกับเราไหม เดี๋ยวเราไปฟังกันนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ ทั้งหมดมี 10 ข้อนะคะเพื่อนๆ 10 วิธีสังเกตค่ะว่าคุณฝอที่เราคุยอยู่นั้นจริงใจกับเราไหมนะคะ เราไปสังเกตกันเลยนะคะ คุณสาวๆท่านใดสงสัยนะคะ ไปเช็คกันเลยค่ะว่ามีครบทั้ง 10 ข้อนี้ไหม ให้คะแนนได้นะคะเพื่อนๆให้คะแนนข้อละ 5 คะแนนไปก่อนเลยค่ะ จะได้รู้ว่าคุณฝอคนนั้นเป็นยังไงบ้างนะคะเพื่อนๆ ไปดูกันเลยค่ะ คลิปนี้อาจจะเหมาะกับสาวๆสายฝอนะคะ เพื่อนๆอยากให้ทุกคนประสบความสำเร็จค่ะ เดี๋ยวไปฟังกันเลยนะคะ ก่อนไปฟังนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆอย่างนี้ค่ะ เพราะว่าพัดน่ะเป็นห่วงสาวสายฝอทุกท่านอยากให้ทุกท่านประสบความสำเร็จ และก็ไม่อยากให้เสียเวลานะคะ เพื่อนๆเราไปฟังกันเลยค่ะ ข้อที่1นะคะ ข้อที่1คุณฝอต้องส่งข้อความหาเราทุกวันนะคะ เพื่อนๆอย่างแฟนพัดนะคะ แฟนพัดจะบอกเลยว่าการที่เราจะเป็นแฟนกันนั้นต้องส่งข้อความหากันทุกวัน ตื่นนอนขึ้นมาต้องส่งข้อความหาแล้วนะคะ Good morning ทุกวันค่ะ พอไปถึงที่งานที่ทำงานก็จะรายงานแล้วนะคะว่าตอนนี้ถึงที่ทำงานแล้วนะ หิมะตกฝนตกนะคะ อาจจะคุยกันน้อยๆหน่อย พอตกเย็นนางใกล้เลิกงานนางก็จะทักข้อความมาบอกส่งข้อความมาบอกนะคะ มีการสนทนาผ่านการแชทนะคะ ส่งข้อความหากันทุกวันค่ะ สังเกตง่ายๆนะคะ เพื่อนๆ ถ้ามีข้อ1ให้ 5 คะแนนนะคะ เพื่อนๆ เราจะได้รีเช็คตัวเราเองว่าคนที่เราคุยอยู่นั้นจริงใจกับเราไหมนะคะ ต่อไปข้อ2ค่ะ ข้อ2วิธีเช็คว่าคุณฝอจริงใจกับเราไหมคะ ข้อ2คือโทรหาทุกวันนะคะเพื่อนๆคนที่เขาจริงใจกับเราเขาจะโทรหาเราทุกวันนะคะ เขาจะไม่มีความลับที่จะปกปิดเราเลยค่ะเพื่อนๆ แฟนพัดนะคะ หลังเลิกงานพอไปถึงบ้านหลังจากที่นางเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วนางพอพักหายเหนื่อยแล้วนางก็จะโทรหาพัดทุกวันค่ะ บางวันนางก็จะโทรมาวันละ1ชั่วโมงค่ะ แต่ถ้าบางวันนางมีนัดที่จะต้องไปสอนเตะฟุตบอลเด็กๆอีกทีนึงนางก็จะมีเวลาโทรหาประมาณ10 นาที 20 นาทีนางก็จะโทรนะคะเพื่อนๆ คนที่เขาจริงใจกับเรานะคะ เขาจะโทรหาเราทุกวันค่ะ เขาจะไม่มีการ มีความลับกับเราไม่มีนะคะเพื่อนๆ สังเกตนะคะว่ามีข้อ2ไหม ถ้าสาวๆท่านใดมีข้อ2ให้อีก5คะแนนนะเพื่อนๆ2ข้อแล้วทั้งหมด10คะแนนแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปข้อ3นะคะ วิธีสังเกตค่ะ วิธีสังเกตข้อ3ว่าคุณฝอนั้นจริงใจกับเราไหมก็คือ เวลาที่วิดีโอคอลนะคะ นางจะถามไถ่เกี่ยวกับ ครอบครัวของเรานะคะ อย่างพัดอ่ะนางก็จะถามว่าลูกสาวเป็นยังไงบ้างลูกสาวไปโรงเรียนไหมพี่ชายเป็นยังไงบ้างพี่ชายสบายดีไหมพี่สาวเป็นยังไงบ้างโทรหาพี่สาวบ้างหรือเปล่า อันนี้คือคุณฝอไม่ได้เจาะจงที่จะคุยกับเราคนเดียวนะคะ ก็คือจะถามไถ่คนในครอบครัวเราด้วยว่าทุกคนสบายดีไหมทุกคนเป็นยังไงบ้างอาชีพการงานของแต่ละคนเป็นยังไง เราก็เหมือนกันค่ะ เราก็ถามกลับคุณฝอเหมือนกันว่าครอบครัวคุณเป็นยังไงบ้าง พ่อแม่คุณสบายดีไหมลูกสาวคุณสบายดีไหมค่ะ เพื่อนๆ การที่เราจะจริงใจให้ใครสักคนเราก็ต้องถามไถ่ความเป็นอยู่ของเขาความเป็นอยู่ของเราใช่ไหมคะเพื่อนๆ เพื่อนๆท่านใดมีข้อ 3 นะคะ ให้ไปอีก 5 คะแนนนะคะ เพื่อนๆเราจะได้ประเมินได้ว่าคุณฝอท่านนี้จริงใจกับเราไหมพอที่จะไปต่อกันได้ไหมคะ ต่อไปข้อ 4 แล้วนะคะ วิธีสังเกตความจริงใจข้อ 4 ค่ะ คือ ช่วยเหลือในยามที่เราลำบากใช่ไหมคะเพื่อนๆทุกวันนี้นะคะ เราเจอพิษโควิดใช่ไหมคะคนไทยเราประเทศไทยเราก็จะเจอเรื่องพิษโควิดมากหน่อยก็คืออย่างพัดนี่ เวลาออกไปค้าขายก็รายได้จะน้อยหน่อย แต่ว่าพัดก็จะพยายามทำให้มีรายได้เสริมขึ้นมาทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองมีรายได้เสริมขึ้นมาค่ะเพื่อนๆแต่ว่างานหลักเราก็ต้องมีเหมือนกัน อันนี้คุณฝอจะไม่เคยลืมเลยนะคะว่า วันนี้เราเจอปัญหาเรื่องอะไรบ้าง นางจะรับฟังปัญหาของเราค่ะเพื่อนๆ แล้วนางก็จะยินดีที่จะช่วยเหลือเราค่ะเพื่อนๆ เวลาที่พัดอะไปขายของได้น้อย หรือมีค่าใช้จ่ายอะไรมากมาย นางก็จะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือโดยที่พัดไม่เคยร้องขอเลยค่ะเพื่อนๆ นางจะถามทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับเราว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้างประเทศไทยโควิดเยอะไหมขายดีไหมทุกคนเจอปัญหาอะไรบ้าง นางก็จะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเราและรับฟังปัญหาของเราค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆท่านใดที่มีคุณฝออยู่ในข้อ4นะคะ คุณฝอท่านใดที่มีพฤติกรรมแบบข้อ4นี้ให้ไปอีก 5 คะแนนนะคะ เพื่อนๆถือว่านางเป็นคนจริงใจนะคะ เพราะว่านางก็รับฟังปัญหาเราเกี่ยวกับครอบครัวเรานะคะ เพื่อนๆ ต่อไปข้อ 5 นะคะ ข้อ 5 แล้วค่ะ วิธีสังเกตนะคะ คุณฝอจะแสดงความยินดีกับเราทุกเรื่องค่ะ ไม่ว่าจะเรื่องนั้นจะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆสำหรับเราอย่างวันนี้ ถ้าวันไหนบางวันพัดขายของได้ดี รายได้เยอะหน่อยนะสิ่งเล็กๆน้อยๆสำหรับเราอย่างวันนี้ ถ้าวันไหนบางวันพัดขายของได้ดี รายได้เยอะหน่อยนางก็จะยินดีกับเรามากเลยค่ะเพื่อนๆ นางจะแสดงความยินดีด้วยความจริงใจนะคะ นางจะรับฟังเราเสมอว่าวันนี้คุณมีเรื่องดีๆอะไรบ้าง ลูกสาวคุณได้ใบขับขี่แล้วใช่ไหมแฟนพัดจะถามเสมอค่ะว่าวันนี้คุณมีสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณไหมมีอะไรบ้าง มีอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตคุณบ้าง แฟนจะถามทุกวันค่ะ ท่านใดที่มีคุณฝอที่มีนิสัยแบบนี้นะคะ มีพฤติกรรมแบบนี้นะคะ ข้อ 5 แล้วให้ไปอีก 5 คะแนนนะคะ เพื่อนๆทั้งหมดเท่าไหร่แล้วเอ่ย ทั้งหมด 25 คะแนนแล้วนะคะ เพื่อนๆ พึงให้คะแนนคุณฝอไปค่ะ ว่าทุกคนน่ะล้วนมีความจริงใจให้กันนะคะ ถ้าคนที่เขามีความจริงใจให้กันเรื่องพวกนี้จะเกิดขึ้นเสมอค่ะเพื่อนๆ ต่อไปค่ะ ข้อ 6 นะคะโอ้ไม่ใช่สิ ข้อ 5 ก่อนนะคะเพื่อนๆ ข้อ 5 ก็คือคุณฝอมี plan ที่จะมาเจอเราที่ประเทศไทยนะคะเพื่อนๆ หากสาวๆท่านใดนะคะ คุยกับคุณฝอทุกวันโทรหากันทุกวันแล้ว คุณฝอมี plan ที่จะมาหาเดือนกุมภาผมจะไปหาคุณที่ประเทศไทย เดือนมีนาผมจะไปหาคุณที่ประเทศไทย อันนี้พึงยินดีไว้เลยนะคะ พัดขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ว่า คุณฝอมีความจริงใจที่จะมาเจอเราจริงๆนะคะ ยินดีด้วยนะคะ หากท่านใดมีข้อนี้นะคะ ให้ไปอีก 5 คะแนนนะคะ ต่อไปข้อ 6 แล้วค่ะ วิธีสังเกตนะคะ ความจริงใจของคุณฝอข้อที่ 6 นะคะ ก็คือ มี plan อนาคตร่วมกันค่ะ อันนี้แฟนพัดนะคะ แสดงออกตั้งแต่เริ่มคุยกันแรกๆแล้ว หลังจากที่เราตกลงเป็นแฟนกันนะคะ คุณฝอก็จะบอกว่า เดี๋ยวคุณมาอยู่ที่นอร์เวย์กับผมนะ ผมจะทำวีซ่าให้คุณมาที่นอร์เวย์นะคะ เดี๋ยวปีนี้ผมจะบินไปหาคุณ2ครั้งนะ แล้วผมก็จะไปรับคุณมาเที่ยวที่นอร์เวย์ด้วยกัน อันนี้มี plan นะคะ คุณฝอมี plan ที่จะ มี plan ระหว่างเราค่ะ เราสองคนก็คือ we ใช่ไหม we of plan ค่ะ เรามี plan ที่จะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน เรามี plan ที่จะทำวีซ่าเพื่อไปเจอกันนะคะเพื่อนๆคุณฝอท่านใดมีเป็นแบบนี้นะคะ สาวๆดีใจได้เลยค่ะ ว่านั่นน่ะนางเป็นคนจริงใจแล้วนะคะ เพื่อนๆ 6 ข้อแล้วนะคะ 6 ข้อทั้งหมด 30 คะแนนแล้วค่ะ ต่อไปข้อ 7 นะคะ คุณฝอท่านใดมีข้อ 7 ไหมคะ ก็คือคุณฝอจะจดจำรายละเอียดเกี่ยวกับเราเสมอเลยนะคะ เพื่อนๆ วันเกิดเรานางจำได้มาฟังกันต่อนะคะเพื่อนๆ ต่อไปข้อ 7 นะคะ วิธีสังเกตนะคะว่าคุณฝอจริงใจกับเราไหมข้อ 7 ค่ะ คุณฝอจะจดจำรายละเอียดเกี่ยวกับเรานะคะ เพื่อนๆ ปกติเราคุยกันทุกวันนะคะ คุณฝอจะจำได้เสมอว่าพัดมีลูกสาว1คน พัดขับรถสีดำนะคะ พัดไปขายของค่ะ พัดเป็นแม่ค้าอย่างเงี้ยค่ะ วันเกิดของพัดนางก็จำได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทุกวันเกิด วันคริสต์มาส วันวาเลนไทน์ นางจะมีคำถามให้เสมอนะคะ คุณฝอที่จริงใจนะคะ เพื่อนๆ นางจะมีคำถามเสมอว่าคริสต์มาสนี้คุณอยากได้อะไรเป็นของขวัญ วันเกิดนี้คุณอยากได้อะไรเป็นของขวัญ แฟนไม่เคยลืมเลยค่ะ ที่จะให้ของขวัญพัดนะคะ แต่ว่าบางครั้งพัดเกรงใจพัดก็จะไม่บอกนางค่ะ พัดก็จะบอกว่าไม่เป็นไร คุณให้ฉันมาเยอะแล้ว ฉันไม่ต้องการมัน แต่ว่าถ้าฝอที่จริงใจจะจำเรื่องพวกนี้ได้เสมอเลยนะคะเพื่อนๆ คุณฝอเป็นคนโรแมนติกนะคะ เพื่อนๆท่านใดเจอคุณฝอแล้วขอให้โชคดีนะคะ ต่อไปนะคะข้อ 8 ค่ะ ทุกๆวันนะคะ นางจะเป็น ทุกวันสำคัญนางจะให้ของขวัญเสมอใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ ก็คือไม่ว่าจะทำอะไรนางจะคอยสนับสนุนเราเสมอค่ะ คำนี้ก็คือ อย่างพัดน่ะพยายามที่จะทำ YouTube หรือไลฟ์สดนะคะ เพื่อนๆคุณฝอก็จะพยายามเชียร์พัดเสมอนางคอย support พัดเสมอนะคะ ว่าวันนี้คุณทำ YouTube หรือยัง คุณจะทำเนื้อหาเกี่ยวกับอะไร ผมจะเข้าไปดู ผมจะติดตามคุณเสมอเลยนะคะ ถ้าคุณฝอที่เขาจริงใจกับเรานะคะ เพื่อนๆ เขาจะติดตามเราทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะ TikTok หรือว่า YouTube นางจะคอยให้กำลังใจเราเสมอค่ะ เขาจะ cheer up ให้เราเสมอเพื่อที่ให้เราประสบความสำเร็จกับชีวิตนะคะ เพื่อนๆ อันนี้พึงดีใจได้เลยนะคะ ว่านางจะเป็นกำลังคอยสนับสนุนเราเสมอนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือพอนางรู้ว่าพัดทำ YouTube แล้วก็ โทรศัพท์พัดบางครั้งเมมมันเต็มความจำไม่ค่อยดีใช่ไหมคะ นางก็บอกว่าเดี๋ยวกำลังจะส่งโทรศัพท์มือถือมาให้นะคะเพื่อนๆ เผื่อจะเป็นประโยชน์ในการที่คุณจะทำ YouTube อันนี้ต้องขอบคุณคุณฝอมากเลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆท่านใดเจอคุณฝอแบบนี้บ้างยอมรับนะคะว่านางเป็นคนจริงใจและโรแมนติกมากค่ะ สาวๆท่านใดที่กำลังเดินสายฝออยู่นะคะ ขอให้เจอคุณฝอดีๆดีๆเหมือนที่พัดเจอนะคะ ถ้าสาวๆท่านใดอยากเจอรักดีๆเหมือนพัดก็คือฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งไปให้เพื่อนกดกระดิ่งกิ้งๆไปให้เพื่อนสาวเยอะๆนะคะเพื่อนๆเพราะว่าพัดยอมรับเลยว่าคุณฝอเป็นคนที่โรแมนติกและจะจริงใจแล้วก็นางให้ความช่วยเหลือพัดหลายอย่างมากเลยค่ะเพื่อนๆพัดไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าพัดจะได้โทรศัพท์จากนางนะคะ แต่ว่านางยื่นมือเข้ามาช่วยหลายอย่างไม่ว่าจะเป็น ช่วยค่างวดรถหรือของขวัญอะไรก็ตามนางจะส่งให้พัดเสมอค่ะ นางไม่เคยลืมเลยว่า เราเคยเดทด้วยกันและเรามีความจริงใจให้กัน นางมีความรักให้เราจริง ๆ ค่ะ สายฝอนะคะ ยอมรับว่าผู้ชายเป็นคนที่โรแมนติกมาก อันนี้พัดยอมรับค่ะ ขอให้เพื่อนๆโชคดีนะคะ ต่อไปข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ข้อสุดท้ายคือหลังจากเดทนางจะเปิดตัวใน Facebook นะคะเพื่อนๆ พัดมี first date กับคุณฝอเมื่อตอนเดือนพฤศจิกายนนะคะ นางแสดงออกเลยค่ะว่านางรับเราเป็นแฟนหลังจากที่เราตกลงกันเป็นแฟนแล้ว นางก็ไปเปิดตัวใน Facebook นะคะ นางขออนุญาตพัดแล้วค่ะว่าจะเอารูปคู่ไปเปิดตัวใน Facebook นะ แล้วหลังจากนางโพสต์ลง Facebook ส่วนตัวของนาง คุณพ่อคุณแม่ของนางก็โทรมาบอกนางว่าให้รีบพาพัดพี่ไปที่นอร์เวย์เร็วๆค่ะเพื่อนๆ ก็คือในโลกโซเชียลนางจะเปิดตัวให้เราให้คนเพื่อนๆของคุณฝอหรือไม่ครอบครัวฝอได้รับรู้ว่า ตอนนี้มีแฟนเป็นตัวเป็นตนแล้วนะ ความจริงใจได้เกิดขึ้นแล้วค่ะเพื่อนๆหลังจาก first date นะคะ อยากให้เพื่อนๆประสบความสำเร็จเหมือนที่พัดเจอนะคะ เพราะฉะนั้น สายฝอทุกคนนะ พัดยอมรับว่าทุกคนมีพรสวรรค์นะคะ แล้วก็ สิ่งที่ไม่ยากสำหรับเราก็คือการฝึกภาษานะคะเพื่อนๆ แล้วก็ความจริงใจที่มีให้คุณฝอค่ะ หากเราเป็นคนจริงใจเราจะเจอคนที่จริงใจ หากเราเป็นคนรักษาศีลเราก็จะเจอคนที่รักษาศีลนะคะ เพราะฉะนั้นคำหนึ่งที่พัดได้ยินสม่ำเสมอก็คือศีลเสมอและเจอกันมันคือเรื่องจริงค่ะเพื่อนๆ เมื่อไหร่ก็ตามที่ภาษาเราได้เราสามารถวิดีโอคอลเราสามารถไป first date ด้วยกันได้ หลังจากเดทเราจะตัดสินใจได้ทันทีว่าคุณฝอคนนี้สามารถเป็นแฟนเราได้ไหม เราจะฝากชีวิตกับนางได้ไหมความจริงใจจะต้องเกิดขึ้นครบทั้ง 10 ข้อนะคะเพื่อนๆ ขอให้เพื่อนๆประสบความสำเร็จขอให้เพื่อนๆ เจอรักที่ดีในปี 2565 นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นค่าครูให้ด้วยนะคะ และฝากให้ พัดอยากได้กำลังใจจากทุกคนเพื่อที่จะทำ YouTube ต่อไปและพัดก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับสาวๆสายฝอทุกท่านนะคะ ยินดีที่ทุกคนโทรมาปรึกษานะคะ พัดพร้อมช่วยเหลือทุกคนค่ะ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะคะ วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ